ค่ะตัวนี้เป็น cleanser นะคะ ซึ่งจะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ เวลาเราใช้แล้วจะทำให้ผิวหน้าเราไม่แห้งตึง ต่างกับยี่ห้ออื่นนะคะ เคยล้างหน้าแล้วมีเสียงเอี๊ยดไหมคะ
อ๋อเคยค่ะ
อันนั้นมันจะทำให้ผิวหน้าเราแห้งนะคะ จะไร้ความชุ่มชื้นของผิว แต่ตัวนี้ค่ะไม่ทำลายผิวใช้แล้วผิวยังนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็มีโปรวิตามิน B5 นะคะ เพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวของเรา
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ก็ทำให้ไม่มีพวกน้ำมันนะคะ เวลาเราใช้ล้างหน้าแล้วเนี่ยเช็ดเครื่องสำอางอะไรออกง่าย แล้วก็ไม่ทำลายชั้นผิวค่ะ อันนี้มี test ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะประมาณนี้
อ๋อค่ะ
สองมือนะคะ
ค่ะ
พยายามเรากดนิดๆนะคะ cleansing นะคะ จากล่างขึ้นบนเราต้องทำแบบนี้ เนี่ยต้องใช้2นิ้วนี้
อ๋อ อ๋อ
จับมือลูกค้าแบบนี้
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยกลับมาแล้วต้องจับแบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็นวดอย่างเงี้ยค่ะคลึงเบาๆ นุ่มไหมคะ
นุ่มค่ะ
เนื้อครีมนุ่มละเอียดอ่อนนะคะ ลองสุดลองดู ตัวนี้นะคะเราสามารถ cleansing คราบเครื่องสำอางเขม่าวควันรถต่างๆ
อ๋อ
ได้หมดจด แล้วก็
แล้วถ้าแบบเป็นเครื่องสำอางกันน้ำอะคะใช้ได้หรือเปล่า
ไม่แห้งตึง ใช่ค่ะ อันนี้ก็สามารถ cleansing ได้ในเวลาสั้นๆ ในเวลาเสี้ยววินาที ต้องใช้คำแบบนี้ ใช้เวลาแค่เสี้ยววินาที จริงๆพี่ต้องมีน้ำนะ ตรงนี้ต้องมีแก้ว แล้วก็หยดน้ำ แล้วก็พอใช้น้ำลูบใช่ไหมคะ มันก็จะยิ่งลื่นแล้วก็เราใช้เช็ดออก
อ๋อ
เราจะมีทิชชู่เปียกอยู่ตรงนี้ อันนี้เวลาใช้นะคะ แล้วก็พับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเวลาจับก็ต้องสวยงามเนาะ ต้องจับประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราใช้น้ำเสร็จแล้วเราก็ cleansing ให้ลูกค้าแบบนี้
อืม
ต้องเช็ดแบบนุ่มๆเบามือค่ะ
เช็ดเบาเนาะ
แล้วก็ให้ลูกค้าสัมผัสลองใช้หลังมืออีกข้างนึงค่ะ แตะดู แตะค่ะ
อ๋อแต่
ใช้นิ้ว ใช้แค่นิ้วชี้นิ้วเดียวก็ได้แตะ นุ่มไหมคะ
นุ่มค่ะรู้สึกเนียนๆนะคะ
เนี่ยค่ะ มันไม่ทำร้ายผิวเห็นไหมคะ ความชุ่มชื้นในผิวเราก็ยังคงอยู่ พี่ไม่ต้องกลัวหน้าแห้งนะคะ อะไรอย่างนี้
ค่ะ
เนี่ย นุ่ม แล้วก็ลองเปรียบเทียบสองข้าง
มัน
มันจะต่างกัน เพราะว่าเราเช็ดเครื่องสำอางแล้วไง มันจะเป็นผิวจริง
อ๋อ
ประมาณนี้
เออแล้วตัวนี้อะไรอะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว มูสโฟมนะคะ ตัวนี้ก็คุณสมบัติพิเศษนะคะ จะเป็นมาจากธรรมชาติหมดเลยค่ะ อันนี้จะมีส่วนผสมจากบีทรูทแล้วก็น้ำนมนะคะ แล้วก็สารสกัดจากองุ่น องุ่นนะคะ มันจะทำให้ผิวเราเต่งตึง จะไม่ดึงความ แรงตึงของผิวออกไปนะคะ
อ๋อ
ขนาดเราใช้นะคะ แล้วก็ใช้ได้แม้กระทั่งรอบดวงตาค่ะ เพราะว่าสูตรอ่อนโยน ลองดูนะคะ
อ๋อค่ะแล้วสองตัวนี้ต่างกันยังไงอะคะ
ตอนนี้เป็นทำความสะอาดเครื่องสำอางค่ะ ตอนนี้เป็นทำความสะอาดคราบที่เป็นน้ำยังอาจจะมีน้ำนมคราบ
อ๋อ
น้ำมันหลงเหลืออยู่ แล้วก็ ไหลทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนนี้จริงๆก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดผิวหน้าไม่สะอาดเพียงพอ เวลาเราบำรุงอะไรเข้าไป มันก็จะไม่สามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เห็นไหมเนื้อโฟมไหมคะเนื้อมูสนุ่มมากค่ะ จากนั้นเราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเลยค่ะ
ค่ะนุ่มมาก
เสร็จแล้วพี่ก็เช็ด อย่างนี้นะ เพราะอันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำเยอะ
อ๋อ
โอเค ลองสัมผัสดูสิคะ ใช้มือข้างนึงแตะเห็นไหมคะนุ่มลื่นใช่ไหมคะ
ผิวนุ่มมากเลยค่ะ
อันนี้เราล้างไป 2ตัวแล้วนะคะ แต่ความชุ่มชื้นของผิวก็ยังคงอยู่
ค่ะ
แล้วก็ทำให้นุ่มชุ่มชื้นกว่าเดิมด้วย เปรียบเทียบ2ข้างเลยค่ะ
ค่ะฝั่งนี้ชุ่มค่ะฝั่งนี้แห้งค่ะ
ใช่ เห็นไหมคะ มันต่างกันแล้ว เห็นไหม ไม่มีเสียงเอียดค่ะ
ค่ะ
สนใจรับไปไหมคะเซตนี้ เป็นชุดทำความสะอาดค่ะ ก็คือต้องใช้2ตัวคู่กันนะคะ จะทำให้ผิวของเรา
อ๋อ
สะอาดล้ำลึกมากขึ้น
แล้วมีตัวอื่นแนะนำอีกไหมคะ
เสร็จต่อจากนี้แล้วนะคะ พอเราทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จแล้ว
<laughs>
ต่อไปเราต้องเป็นขั้นตอนของการปรับสภาพผิวค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Whitening Lotion นะคะ ตัวนี้โทนิกตัวนี้จะมีความละเอียดนะคะ แล้วก็เวลาเราใช้แค่ฉีดค่ะ ให้ห่างจากใบหน้า
เหมือน เป็นเหมือนครีมบำรุงแบบนี้เหรอคะ
ใช้เป็นตัวปรับสภาพผิวแล้วก็บำรุงไปในตัวนะคะ
ค่ะ
เวลาหนูเปิดหนูต้องหายฝานะลูก แล้วก็ใช้ฉีดนะคะ ปกติถ้าใช้ฉีดผิวหน้าห่างจากใบหน้าประมาณสัก 10-15 เซนนะคะ
ค่ะ
ประมาณอย่างนี้แล้วก็ฉีดหลับตาค่ะ
ค่ะ
แต่นี้จะใช้กับมือนะคะ โอเค แค่นี้พอ
อืมเป็น
ปกตินะคะ จะใช้ปลายนิ้วตบแบบนี้ก็ได้ค่ะ
สเปรย์
หรือจะปล่อยให้แห้งก็ได้นะคะ เพราะว่าซึมแป๊บเดียวค่ะ
อ๋อ
จะซึมเร็วมาก แล้วก็ลดการเกิดสะสมของเม็ดสีผิวเมลานินนะคะ ผิวหน้าเราก็จะสว่างใสต่อต้านริ้วรอยด้วย
อ๋อ
เห็นไหมคะ ลื่นไหมคะ ลองสัมผัสดู
อ๋อลื่นค่ะ
ใช้หลังมือค่ะ
ลื่นค่ะลื่น
ใช่ไหมคะ กลิ่นก็สูตรอ่อนโยนค่ะ ไม่มีอันตรายถึงผิวนะคะ
หอมเบาๆเหมือนกันค่ะ
ใช่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ชันฟามินเกรดพรีเมียมนะคะ แค่ 0.0 0.5% นะคะ แต่เทียบเท่ากับยี่ห้ออื่นที่มีถึง 2% แต่ตัวนี้จะซึมซับได้เร็วกว่าค่ะ
อื
แล้วก็ตัวนี้นะคะ
ม
ต้องใช้คู่กับตัวเซรั่มค่ะ ถึงจะมีประสิทธิภาพดี ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ เช่นกันค่ะ จะมีตัวชันฟามินพรีเมียมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สูตรจะดีมาก แล้วก็เป็นยอดตัวที่สินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งของเราเลย ลองดูนะคะ อันนี้นะต้องบีบ แล้วก็หยดค่ะ แล้วก็เราแค่ใช้ปลายนิ้วนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าตามโครงสร้างผิวค่ะ จากล่างขึ้นบนนะคะ ด้านในออกด้านนอก แค่นี้เองค่ะ
อื
จะซึมเร็วมากหรือจะใช้ปลายนิ้วตบเบาๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ม
ไหมคะ จะไม่เหนียวเนอะหนานะคะ ต่างกับเซรั่มยี่ห้ออื่น นะคะแค่จริงๆเราใช้กับใบหน้าแค่2หยดนะคะก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าครั้งแรกนะคะอาจจะ3หยด4หยดนะคะตื่นมาตอนเช้าผิวจะนุ่มเหมือนผิวเด็กเลยค่ะ
โอ้โห
ริ้วรอยก็จะตื้นขึ้นนะคะสังเกตได้เลย ลองแตะดูค่ะ
เงาเลยค่ะผิวเงาเลย
ใช่ ผิวหน้าจะแวววาวฉ่ำเหมือนผิวหน้าเกาหลีเลยค่ะ เราไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์ไม่ต้องฉีดคอลลาเจนเลยค่ะ จ้าตัวนี้นะคะมันจิวิชานี้เป็นตัวคอลลาเจนบำรุงผิวนะคะถ้าพี่มีริ้วรอยเยอะนะคะล้างหน้าเสร็จเติมลงไปเลยค่ะ
เอ๊ะแล้วมันต่างกันกับตัวนี้ยังไงอะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบรูปแบบของครีมอันนี้จะเป็นปรับสภาพผิวก่อนนะคะและตัวนี้เป็นครีมบำรุงอีกทีนึงคือเหมือนหน้าเราอะค่ะถ้ามีเหมือนเรามีฟิล์มเคลือบใบหน้าแล้วเราต้องมี
อ๋อ ค่ะ
ฟิล์มเคลือบอีกหนึ่งชั้นค่ะจะได้ฟิล์มเคลือบหน้าเป็น2ชั้นก็จะป้องกันปกป้องสิ่งต่างๆที่จะเข้าสู่ผิวเราได้ง่ายนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ขอลองหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ ใช้นิดเดียวนะคะจะคงความชุ่มชื้นสูงมาก อันนี้ก็คือทา ให้ไปทิศทางเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ห้ามถูขึ้นถูลงแบบนี้ให้ลูกค้านะ
ถ้าถูขึ้นถูลงเป็นอะไร
มันจะทำให้มีริ้วรอยค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
จริง แต่ต้องลากออกถ้าจากด้านหน้าใช่ไหมคะเราต้องลูบขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ปกติ อื
ห้ามถูอย่างนี้
ม
ส่วนมากเราติดนิสัยอย่างนี้ไง
ใช่ใช่อย่างนี้เหมือนกันเวลาอยู่บ้าน
เราต้อง ลูบขึ้นลูบขึ้นลูบขึ้นภายใต้ตาหน้าผากหน้าผากก็ขึ้น
เนี่ยค่ะก็ทาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
หมุนเป็นวงกลมเลยจ้ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สาธิตให้ลูกค้าดูไปด้วยเห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมคะน่าจะแวววาวยิ่งถ้าเราทำแล้วมีน้ำหนักมืออย่างเงี้ยค่ะมันจะสัมผัส ได้ดี เพราะว่าผู้หญิงลูกค้าเราส่วนมากจะวัย40-50ไงริ้วรอยเยอะถ้ามีคอลลาเจนพวกนี้มันจะบำรุงค่ะ
ใช่ ผิวชุ่มมากตอนเนี้ย ตอนนี้ผิวชุ่มมาก
ความชุ่มชื้นจะนุ่มแล้วก็มันจะล็อกผิวล็อกน้ำที่อยู่ในผิวไม่ให้ระเหยอะค่ะ
อืมโอ้ผิวชุ่มมากเลยค่ะ
ดูอีกข้างหนึ่งสิคะอีกข้างหนึ่งอะ
แห้งมากเลยค่ะ
ใช่เห็นไหมแวววาวกว่า แล้วก็มีอีกนะคะจะเป็นตัว firming นะคะผิวกระชับอันนี้นอกจากเราล็อกหน้าความชุ่มชื้นแล้วเราก็ต้องการความกระชับให้กับผิวก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ firming นะคะตัวนี้ก็จะทำให้ผิวหน้าเรากระชับขึ้น
อันนี้แถมปะคะ
อันนี้แต่ตัวนี้เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะจะใช้เป็นมัลติวิต้าหรือคอลลาเจนหรือจะใช้เป็น firming complex ก็ได้นะคะอันนี้สามารถเลือกได้
อ๋อ
เพราะว่าสรรพคุณใกล้เคียงกัน นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าตัวเราไม่มีสิวเนาะแต่ลูกหลานเรามีอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถใช้ตัวนี้ค่ะเป็น anti acne ค่ะเป็นครีมลด รอยสิวแล้วก็แก้ไขปัญหาการเกิดสิวอักเสบได้ค่ะ
อ๋อ
ถ้ามีแค่รอยแดงนะคะ แต้ม วันหนึ่ง 2-3 ครั้งนะคะ
หายไหมคะ
จะลดลงค่ะ เราไม่ต้องไปฉีดยา เพราะว่าบางคนนะคะพอสิวอักเสบปั๊บเข้าคลินิกคุณหมอก็แค่ฉีดค่ะ
อ๋อ
การฉีดแบบนี้มันแค่ยับยั้งไม่ให้มันผุดออกมา แต่ตัวนี้มันจะดันให้มาแล้วก็หัวหายไปเลยค่ะ แล้วก็จะไม่โผล่ขึ้นมา นี่ใช้ดีมากค่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะที่เราทำความสะอาดแล้วปรับสภาพผิวแล้วบำรุงแล้วแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราออกไปเจอนอกบ้านภายนอกค่ะ อาจจะเจอมลภาวะแสงแดดอะไรต่างๆได้ ฉะนั้นการป้องกันแสงแดดก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ นอกจากจะใช้เป็นครีมป้องกันแสงแดดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราออกไปข้างนอกเราก็อาจจะมีร่มมีแว่นตาอะไรพกติดตัวหน่อยนะคะ มันจะช่วยป้องกันได้ อีกทางหนึ่งค่ะ โอเคอันนี้ป้องกันแสงแดดนะคะเราต้องเขย่าเนื้อครีมจะบางเบาค่ะ
อ๋อ อ๋อต้องเขย่า
ก่อนใช้ให้เขย่าขวดก่อนนะคะ ตัวนี้มันจะได้ผสมกัน
อ๋อโอเคค่ะ
เอาละค่ะเมื่อกี้ แล้วก็ทาเลยค่ะ เนื้อครีมบางเบามากเลยค่ะ กันแดด อันนี้ SPF 50 เท่านะคะ ได้ตลอดเลย
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราวันไหนที่เราต้องการแบบออกแดดเป็นพิเศษ อย่างเช่นไปเที่ยวทะเลนะคะ เราสามารถใช้วันหนึ่ง2รอบได้นะคะ เพื่อป้องกัน
อ๋อ
แต่ถ้าเราแค่แต่งหน้ามาทำงานปกติก็วันนั้นครั้งเดียวค่ะ ตอนเย็นกลับไปเราก็ไปเริ่มต้นการทำความสะอาด ชุดที่เรามีอะค่ะ
อืม
เครื่องเขาบอกว่าน้ำมันตัวทำความสะอาดนะคะ ต้องใช้คือแค่ครีมกันแดดก็จริงๆก็จัดเป็นเครื่องสำอางแล้วนะคะ เป็นแต่งหน้าแล้วอะค่ะ เราต้องมีตัวทำความสะอาดตัวแรกที่เราต้องใช้คู่กันนะคะ
อ๋อ
มันจะทำความสะอาดคราบมันๆ
ต่างกันอยู่เนาะ
ใช่ค่ะเห็นไหมใช้เสร็จแล้วผิวจะแวววาวอันนี้แค่หลังมือนะคะ คุณพี่คิดดู ถ้าเกิดว่าเราใช้กับผิวหน้าล่ะคะ มันจะแตกต่าง
อ๋อนั่นสิ
ขนาดไหนใช่ไหม